นี่ครับก็สำหรับเจดีย์เพิ่นครับเจดีย์เพิ่นก็จะมีความพัฒนาครับมีความทันสมัยครับพี่น้อง ก็สำหรับ เพิ่นก็จะมีทั้งบันไดมีทั้งลิฟต์ครับเพิ่นก็จะมีกล้องวงวงจรปิดครับ ติดขึ้นไปทุกชั้นครับทุกชั้นของพระเจดีย์ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นการทันสมัยของเพิ่นครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่องวันนาคือเก่าครับ มื้อนี้ผมก็จะได้พาพี่พาน้องครับมาเที่ยววัดครับ มาทำบุญไหว้พระ อยู่วัดครับอยู่วัดบุงขี้เหล็กครับ หลังจากผมได้ห่างหายจากการถ่ายคลิปหรือว่าทำคลิปครับ เพราะว่าเนื่องจากสุขภาพร่างกายบ่ค่อยดีครับพี่น้องยากเวียกยากงานน้ำพร้อม ก็มื้อนี้ผมก็ได้ตั้งอกตั้งใจครับ ตั้งอกตั้งใจก็จะพาพี่พาน้อง มาทำบุญไหว้พระครับพี่น้องมาทำบุญไหว้พระมาเฮ็ดบุญครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่าย คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เพราะว่าวัดนี้ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ ทุกท่านที่เพิ่นมาขอพรครับมาขอพรแล้วก็จะสมสมความสมความตั้งใจสมพรที่เพิ่นขอครับพี่น้องขอสิ่งใดใดสิ่งนั้นครับเพราะว่าวัดนี้ครับ นี่ครับ วัดนี้เพิ่นมีพระเจดีย์ครับเป็นพระเจดีย์พระศรีอริยเมตไตรครับ นี่ครับเป็นเจดีย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับผ้าครับผ้าหรือว่าริบบิ้นที่เพิ่นเอามาผูกครับก็เป็นความเชื่อครับพี่น้อง ความเชื่อ ส่วนบุคคลครับที่เพิ่นเชื่อว่า เอาผ้าอันนี้ครับเพิ่นขาแล้วเพิ่นเขียนเป็นคำมงคลครับเขียนเป็นคำมงคล มาผูกครับมาผูกรอบๆเจดีย์ครับ เจดีย์พระศรีอริยเมตไตรนี่ครับ นี่ครับก็สำหรับตัวนี้ครับ สำหรับริบบิ้นอันนี้ก็ นี่ครับมันจะมีข้อความเขียนว่าครับ เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวเป็นสุขครับนี่ครับคือจังสีครับ คือตัวอย่างของเพิ่นครับ ตัวอย่างของเพิ่น ที่เป็นเป็นคำมงคลที่เพิ่นเขียนแล้วก็เอามา มาแขวนรอบๆพระเจดีย์ครับพระเจดีย์พระศรีอริยเมตไตร
ที่วางรีอย่าง
นี่ครับก็เป็นผ้าเป็นผ้าที่เพิ่นเอามาแขวนครับเอามาแขวนมาผูกครับก็จะ มีข้อความครับข้อความที่เขียนไว้ก็บ่คือกันครับบางข้อความก็เขียน ในเรื่องการงานครับประสบความสำเร็จในการงานสุขภาพแข็งแรงครับบ่มีโรคมีภัยครับ นี่ครับก็จะเป็นข้อความที่ที่เป็นมงคลครับพี่น้องนะครับ
ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่เจ็ดไร่
ก็จะเป็นข้อความที่เป็นมงคลครับ
หนังสือสำคัญสำหรับที่ดินคือนสสามชาวบ้านบุงขี้เหล็กและผู้เลื่อมใสศรัทธา
นี่ครับข้าง เจดีย์พระศรีอริยเมตไตรครับ
โร
นะครับก็จะเป็นศาลาครับ เป็นศาลาเป็นพระอุโบสถครับเป็นพระอุโบสถเดี๋ยวผมจะพายางมาเบิงครับ พายางมาเบิงมาชมครับมาชม ลานพระขาวครับ นี่ครับก็คือทางที่เพิ่น เฮ็ดให้ย่างออกไปครับย่างออกไปจากนี่ครับไปลานพระขาวครับก็จะมีคลองครับ นี่ครับมีคลอง เพิ่นก็จะมีคลองไว้ให้เคาะให้ให้ ไว้ให้เคาะให้ตีครับ นี่ครับก็จะเป็นคลองแนวนี้ครับ นี่ครับก็จะมีทั้งคลองมีทั้งระฆังครับ ระฆังนี่ครับก็จะมีระฆังครับมีระฆังให้เคาะพร้อมครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเคาะให้เบิ่งครับ นี่ครับเคาะฟังเสียงครับ นี่ครับก็จะมีไปเรื่อยๆครับ บริเวณนี้เพิ่นก็จะมีโบมีโบมีผ้าครับมีผ้าผูกไปครับ ก็เป็นข้อความครับเป็นข้อความที่เป็นมงคลครับเป็นมงคลที่เพิ่นเอามาผูกไว้ครับ นี่ครับหลังจาก เฮาย่างออกมาจากข้างในครับก็จะมาพอลานครับ เป็นลานแนวนี้ครับนี่ครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นลานพระขาวครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พน้องเดินชมครับเดินชมบริเวณนี้ก่อนครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นสวนครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสวนหย่อมครับ ก็จะมีพวกต้นไม้ครับ ต้นไม้ดอกไม้ครับ นี่ครับก็สำหรับหมองนี้ก็จะเป็นลานหญ้าครับ เป็นลานหญ้าที่เพิ่นเฮ็ดอย่างดีครับนี่ครับเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสะพานครับ เป็นสะพานให้ย่างครับ นี่สำหรับหมองนี้ก็ จะเป็นบันไดครับเป็นบันไดขึ้นมา ถ่ายรูปหรือว่าชมวิวครับเดี๋ยวผมจะพายางขึ้นเบิ่งครับ ครับพอขึ้นมาฮอดข้างบนครับข้างบนก็จะซ่อมเห็นลานพระขาวครับ ลานพระขาว นี่ครับสำหรับข้างล่างนี่ก็จะเป็นเกวียนครับ เป็นเกวียนโบราณครับ เกวียนโบราณที่เพิ่น อนุรักษ์ไว้ครับอนุรักษ์ไว้ให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ลูกให้หลานเฮาได้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
คุณครับก็จะมีอีกลำหนึ่งลำหนึ่งหรือว่าเล่มหนึ่งครับเกวียน นี่ครับกับบริเวณนี้ ก็เพิ่นจะเฮ็ดสวนขึ้นมาครับเป็นสวนหย่อม เป็นสวนหย่อมอยู่หน้าลานผ้าขาวครับก็แบบงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับเฮายืนอยู่บนนี่ครับบนจุดชมวิวที่เพิ่นเฮ็ดไว้ลานหญ้าครับก็จะซ่อม ขึ้นไปเห็นเจดีย์ครับนะครับ เจดีย์พระศรีอริยเมตไตรยครับ นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะมาขอเน้นครับมาขอเน้นถ่ายทอดบรรยากาศครับ บรรยากาศในวัดครับ วัดบุงขี้เหล็กนี่ครับ เป็นบรรยากาศในวัดบุงขี้เหล็กครับอยู่อำเภอเขมราฐครับนี่ครับเน้นบรรยากาศครับ เน้นบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ นี่ครับก็สำหรับข้างหน้านี่ครับข้างหน้าที่เห็นครับ เห็นก็จะเป็นรูปปั้นครับรูปปั้นรูปเหมือนของหลวงปู่จันหอมครับพี่น้อง นี่ นี่ครับบริเวณนี้เพิ่นก็จะเป็นหนองสาครับ นี่ครับเป็นสารอบรอบเลยครับ นี่ครับจะมีปลามีหยังคือกันครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะพาย่างรอบๆครับ ย่างรอบๆเดี๋ยวเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งไปน้ำกันว่า เบิ่งลานพระขาวครับ ครับก็สำหรับบริเวณหน้า ลานพระขาวครับเพิ่นก็จะมีคลองใหญ่แนวนี้ครับคลองใหญ่แนวนี้สองข้างครับสองฝั่งครับ นี่ครับคือคลองใหญ่ครับ พูดครับอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งพุ่นก็มีครับคลองใหญ่ครับ นี่ครับก็สำหรับลานพระขาวนี่ครับลานพระขาวนี่ก็ อยู่ในเขตนี่ครับอยู่ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีนี่ครับก็หาเบิ่งได้ยากครับแบบนี้ครับ ที่จะเพิ่นจะมีพระที่เอามาวางไว้หรือว่าตั้ง ประดิษฐานเรียงรายครับเรียงรายเป็นลานพระขาวครับ นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับวัดนี้ครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงครับเป็นวัดดังครับดังในเรื่องขอพรครับ ในเรื่องขอพรบางคนบางท่านครับที่เพิ่นเดินทางมาครับ เดินทางมาวัดบุงขี้เหล็ก มาเจดีย์พระศรีอริยเมตไตรนี่ครับหรือว่าลานพระขาวนี่ครับเพิ่นก็จะมาขอครับ เพราะว่า เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ครับขอแนวใดก็ได้แนวนั้นครับคันถ้าท่านใดต้องการจะมาขอพรครับ มาขอพรก็มาได้ครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากออกจากลานพระขาวแล้วครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิงวัง วังมัจฉาครับเดี๋ยว ก็สำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นลานพระทองครับนี่ครับ ก็จะเป็นลานพระทองอยู่ข้างๆกันนี่ก็จะเป็นวังมัจฉาครับ วังมัจฉา ก็สำหรับวังมัจฉานี่ครับก็จะเพิ่นก็จะมีปลาครับ มีปลาหลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพ่อหูว่ามีคนมาปลาเพิ่นก็เริ่มออกมาครับ ครับก็สำหรับฝั่งนั้นก็จะเป็นพระทองครับพระทองที่เพิ่น เอามา สำหรับพระทองนี่ครับเพิ่นก็จะมาตั้งประดิษฐานอยู่ บริเวณวังมัจฉาครับรอบๆครับ ก็สำหรับมื้อนี้ผมกะบ่ได้พาพี่พาน้องขึ้นไปบนเจดีย์ครับ บนเจดีย์พระศรีอริยเมตไตรยครับนี่ครับเจดีย์เพิ่นก็สูงครับ เจดีย์เพิ่นก็จะมีทั้งบันไดทั้งลิฟต์ครับ ก็เป็นเจดีย์เป็นเจดีย์อีกองค์หนึ่งครับเจดีย์ที่ทันสมัยครับสร้างขึ้นมาแบบทันสมัยครับ ก็สำหรับคนเฒ่าคนแก่ครับผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ที่เพิ่นขึ้นเจดีย์ องค์นี้บ่บ่บ่ไหวครับขึ้นบันไดบ่ไหวก็มีลิฟต์ครับเป็นลิฟต์ นี่ครับตอนนี้ทีมงานเพิ่นก็กำลังลงมาครับลงมาจากเจดีย์ครับ นี่ครับก็สำหรับมื้อนี้ก็มากัน สามสี่ คนครับพี่น้อง นี่ครับคือทีมงานเราครับ นี่ครับก็สำหรับวัดเพิ่นครับ วัดเพิ่นก็จะมีน้ำครับ มีน้ำให้กินครับ นี่ครับก็สำหรับทางวัดเพิ่นครับทางวัดเพิ่นก็ก็จะมีบริการน้ำฟรีครับ ให้น้ำฟรีครับซอยตัวเองครับพี่น้อง นี่ครับก็สำหรับใครอยากร่วมทำบุญครับร่วมทำบุญ นี่ครับเพิ่นก็จะมีตู้บริจาคครับ นี่ครับก็สำหรับเจดีย์เพิ่นครับเจดีย์เพิ่นก็จะมีความพัฒนาครับมีความทันสมัยครับพี่น้อง ก็สำหรับ เพิ่นก็จะมีทั้งบันไดมีทั้งลิฟต์ครับเพิ่นก็จะมีกล้องวงวงจรปิดครับ ติดขึ้นไปทุกชั้นครับทุกชั้นของพระเจดีย์ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นการทันสมัยของเพิ่นครับ